เพราะว่าขอให้ลมมันสงบลงสักนิดตอนเย็นหลวงพี่จะจุด
คำสอนเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องโยงใย
นะเหรียญท่านพ่อลี ท่านพ่อลีเนี่ยถือว่าเป็นพระอริยะนะ
สัพเบเต วาจา
สุปฏิ
ปันโน
โก ปัจจัตตังเว